เมื่อวานก่อนแกงออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ได้ปลาแซลมอนมาราคาประมาณ ยี่สิบ ดอลลาร์ ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะซื้อแบบที่เขาแร่แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆมาแล้วราคาประมาณ สิบห้า ดอลลาร์ค่ะ แต่พอมองไปมองมาเห็นว่าแบบยังไม่แร่ปริมาณมันได้คุ้มค่ากว่ากันตั้งเยอะ ก็เลยตัดสินใจเอากลับมาหางานให้ตัวเองทำต่อที่บ้านกับการแร่เอาหนังปลาออก ตอนดูคลิปคนอื่นทำมันก็เหมือนจะง่ายนะคะ พอมาลองทำจริงๆอย่าถามหาความสวยงามเลย เอาหนังออกได้ก็สุดจะภูมิใจแล้วค่ะ ที่ซื้อแซลมอนมาก็เพราะว่าช่วงนี้แก่งเห็นเมนูแซลมอนดองบ่อยๆที่หน้าฟีดแล้วไปไงมาไงไม่รู้อยู่ๆก็รู้สึกอยากกินค่ะ ทั้งที่หลังผ่าตัดไม่มีความอยากกินของดิบอีกเลยมาตั้งเกือบปีแล้วนะคะ แก่งก็เลยคิดว่าจะหั่นและก็แบ่งเก็บใส่ถุงซิปล็อกไว้ส่วนหนึ่งเผื่อทำเมนูอื่น อีกส่วนจะเอาไปดองซีอิ๊วจะได้ไม่กินของดิบเยอะเกินไป ตอนอยู่ไทยแก่งเคยซื้อกินอยู่ครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่เคยทำกินเองเลย พอ search หาสูตรน้ำดองในเน็ตก็มีหลายแบบมาก แต่เดี๋ยวแก่งจะลองทำตามที่ของในบ้านมีแล้วกันนะคะ ก็เริ่มจากตั้งกระทะเอางาไปคั่วไปเรื่อยๆให้หอมนะคะ เสร็จแล้วก็ตักพักไว้ก่อน และก็ไปทำน้ำดองต่อได้เลย ส่วนผสมก็จะมีซีอิ๊วขาว น้ำตาลปี๊บ เกลือ ขิง และก็ต้นหอม เคี่ยวไปเรื่อยๆจนทุกอย่างผสมเป็นเนื้อเดียวกัน แก่งชิมแล้วรู้สึกว่ามันขาดๆก็เลยเติมผงปรุงรสเข้าไปเพื่อความนัวค่ะ เสร็จแล้วก็เอางาที่คั่วเสร็จมาใส่ลงไปเลย ตอนนี้กลิ่นน้ำดองก็คือหอมงามากๆ ช่วงที่รอน้ำดองเย็นแก่งก็ไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดต่อนะคะ ตอนแรกแก่งก็กะจะทำง่ายๆ ใส่แค่พริก กระเทียม ผักชี น้ำต้มสุก น้ำปลา ผงปรุงรส น้ำมะนาว แล้วก็น้ำตาล แต่พอปั่นและลองชิมดูคือพริกมันเผ็ดโดดมากๆเลยค่ะ คิดว่ากินไม่ไหวแน่นอน แก่งก็เลยเพิ่มเนยถั่วลงไปเผื่อมันจะช่วยให้น้ำจิ้มรสดีขึ้นค่ะ ตั้งแต่ย้ายมาที่อเมริกาบางทีแก่งก็สงสัยว่าพริกไทยของที่นี่มันเผ็ดเกินไปหรือว่าแก่งกินเผ็ดได้น้อยลงก็ไม่รู้นะคะ โอเค พอน้ำดองเย็นแล้วก็เอามาตักให้น้ำดองท่วมแซลมอน แล้วค่อยโรยด้วยกระเทียม พริก แล้วก็หอมซอยค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาเอาไปแช่ทิ้งไว้ในตู้เย็นอย่างน้อย หก ชั่วโมง แต่แก่งไม่รีบก็เลยแช่ข้ามคืน แล้วก็เอาออกมาทานเป็นมื้อเย็นวันนี้ค่ะ เอาละแก่งต้องไปกินข้าวแล้ว ยังไงวันหยุดนี้ก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีและก็มื้ออาหารที่อร่อยนะคะ
อ่ะร้อนร้อนอืมอืมอร่อยมากเลยค่ะ Are you sure?
Yeah, yeah, yeah. It's not bad, but I don't like it.
Yeah.
Mm,
Fishy?
a little.
Little bit. Mm.
Sorry.
It's okay. More for me.
<laughs>